สวัสดีทุกคนสวัสดีเนาะสวัสดีหลายๆคน ที่เขามาเบิ่งส่องของสาวบ้านนาเนาะทุกคนเนาะสวัสดีเด้อเนาะสวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการ อ่า การติดโควิดเนาะ จริงๆแล้วมันก็ที่ป้องติดเนี่ยมันเป็น สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะมันมันบ่ได้รุนแรงแห้งเนาะทุกคนเนาะ หลายคนก็ถามเข้ามาตลอดเลยว่าหายดีหรือยังเนาะสุขภาพแข็งแรงหรือเปล่า ตอนนี้หายแล้วนะทุกคนเนาะ กักตัวอีก คือจังมือกะคือไปทำงานแล้วแหละเนาะ วันจันทร์คงจะได้ทำงานแล้ว ก็คือมื้อนี้กะจะมาบอกทุกคนเนาะ ข่าวดีคือหายแล้วนะทุกคนเนาะ อ่ามีประสบการณ์แล้วเนาะ <laughs> มีประสบการณ์แล้วนะทุกคนอยู่ห้องจนแบบว่าเบื่อแล้วตอนนี้เนาะ แบบ เบื่อที่สุดเลยเนาะ <laughs> คือเดือนที่ผ่านมานี่แน่นอนอะไรนะทุกคนเนาะ ช่วงที่รัดจังติด ป้องก็อยู่ห้องกักตัวเนาะเพราะว่าย่านติดกันละจังเลยย่านเอาไปติดบูอยู่โรงงาน และที่นี่นะ อยู่ห้องไปได้หนึ่งอาทิตย์ละจังกลับมาใช่ไหมละจังละจังกลับมาเนาะ <coughs> ป้องก็ไปเห็นงานได้อีกหนึ่งอาทิตย์ แล้วอาทิตย์ต่อมาก็คือ เจ้านายติด ลูกน้องติดตามกันแซวแซว <laughs> ติดสรุปแล้วก็ติดกันเบิด โรงงานเนาะ บอกคือโรงงานใหญ่จริงๆแล้วโรงงานก็มีอยู่ หกเจ็ดคนนี่แหละเนาะทุกคนแต่ว่าติดกันหมดเลยเนาะ อ่ามันติดง่ายนะทุกคนเนาะ คือบางคนก็บอกว่า อย่าไปกินของซีชั่วกับคนอื่นอย่างสิเนาะก็ขอบคุณหลายๆคนที่ อ่าเตือนมาเนาะแต่จริง ๆ แล้ว คือเจ้านายติดนะเฮาเฮาบ่ได้ไปกินอิหยังนำเพิ่นเลยนะทุกคนเนาะแค่ว่าเพิ่นมาสั่งงานหรือว่ามาเฮ็ดงานนำเฮาหรือมา ผ่านเดินผ่านมันไปมันมาซื่อๆกะ ได้เรื่องเลยทุกคน แล้วมันก็ติดง่ายด้วยนะ มันบ่ได้ติด คนหนึ่งสองคนนะมันติดเบิดเลยเนาะ ผู้หนึ่งนะ คือคือผู้หนึ่งนะ ออกอาการวันศุกร์ ผู้ที่สองออกอาการวันอาทิตย์จังซี้ แล้วปองกับพี่ออนนี่มาออกอาการวันอังคาร แล้วประจบนี้ ประจบนี้ออกอาการจนปองจนหลักษาแหละประจบจึงออกอาการเนาะ มัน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 ติดแล้วมันก็บ่ทันแสดงอาการเลยนะทุกคน มันจะค่อยๆค่อยๆลามไปหาคนนั้นคนนี้ <laughs> จริงๆแล้วมันก็คือเป็นหวัดนะทุกคนนะ อาการโควิด มันจะเหมือนเป็นหวัด เหมือนหวัดแบบหวัดลงคอนะทุกคนใครเคยเป็นเนาะแบบว่าหวัดลงคอแหละ เหมือนไม่ได้ไอแบบบ่ได้ไอบ่ได้จามบ่ได้มีน้ำมูก แต่ว่ามีเสลดอยู่ในคอ และจักพักหนึ่งนะทุกคน คือมื้อนั้นนะก่อนที่คิดว่าเจ้าของเป็นหวัดนะเพราะว่าโดนฝนเนาะ บางทีมันก็มาจากฝนด้วยแบบนี้บ่ผมก็บ่แน่ใจเนาะ โดนฝนเนาะ โดนฝนแล้วก็คิดว่าโอ้เป็นหวัด คิดว่า คิดว่าเจ้าของเป็นหวัด แล้วก็เป็นมีอาการวันวันอังคารที่ยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ แล้วปองก็มาตรวจแล้วก็เจอเนาะทุกคน มาตรวจตรวจเจอสองขีดเลย เข้มมากเลยนะทุกคนเนาะ กะ ที่แรกอะย่านนะทุกคน ยอมรับเนาะ ปองมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วปองก็เลยย่าน แล้วพอที่นี่เราจังติดไปก่อนแล้ว กะ คือใจมันกะบ่ค่อยย่านปานใดเนาะ เพราะว่าเราจังผ่านมาแล้วค่ะจักมื้อหนึ่งก็ต้องเป็นเฮาคิดเตรียมใจไว้อยู่แล้ว และสุดท้ายก็เจอเนาะทุกคน <laughs> เจอแล้วมันก็ผ่านมาแล้ว คือตอนนี้ผ่านมาแล้วทำงาน จะอีกวันจันทร์นี้ก็ไปทำงานได้แล้วเนาะ เพราะว่า ติดมาน่ะ ที่แรกนะคะหยุดแม่นบ่ทุกคน มารักษาตัวอีกหนึ่งอาทิตย์เพราะว่ากินยาต่ออีก ที่แรกนะปองบ่ได้บ่ทันไปหาหมอเนาะ เพราะว่า คือปองนี่มันจะยากแน่เพราะว่าเราเป็นคนต่างดาวเนาะ เป็นต่างชาตินะทุกคนจะยากแน่เนาะ แล้วก็ติดต่อไปปองรักษาตัวเองอยู่ ติดหูหูว่าติดมือมือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดปองถึงได้ได้หมอนะทุกคน เพราะว่า ไปหาหมอสามเถื่อนะทุกคนจึงได้คิวตรวจเนาะ เพราะว่าคนหลายคัก คนติดหลายหลายเลยทุกคนเนาะ แล้วแล้วปองไปมันก็เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนั่นแหละทุกคน คนหลายคัก ไปมื้อใดก็บ่ได้คิว ไปหกโมงบ่ได้คิวนะทุกคน ไปตีห้าก็บ่ได้คิวนะทุกคน มื้อน่ะไปแต่ตีสี่ได้คิวที่สามสิบหก <laughs> โอ้สุดยอด ไปเอาคิวเฉยๆนะทุกคนตีสามตีสี่นะพอตรวจจริงๆอ่ะแปดโมงเก้าโมง ถึงถึงอ่านคิว ถึงไปวัดความดัน ถึงกรอกเอกสารนั่นนู่นนี่เนาะ พอได้ตรวจจริงๆนะบ่ายสอง เออ อยู่แถวเต็นท์นั่นแหละ รับแล้วรับอีก หิวข้าวแล้วหิวข้าวอีกอยู่แถวนั้นเนี่ยกินขนมกินนี่เข้าไป กินขนมปังกินน้ำเข้าไป เบิดน้ำสามสี่ขวด ยังพันได้ตรวจอยู่ <laughs> เนาะ แล้วก็ผลออกนะบอกผลออกบ่ายสามบ่ายสามครึ่ง ผลออกบ่ายสามครึ่ง แล้วก็รอยาก็ฮู้ว่าติดแล้วก็รอยา เพราะว่ามาตรการใหม่เพิ่นออกมาเนาะกฎหมายใหม่เพิ่นออกมานะคือ เจอแล้วก็จ่ายยา แล้วปองก็ไปถือมาตรการนี้พอดีเจอแล้วก็จ่ายยา แล้วก็รอยาประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงนะทุกคน ถึงได้ยา ตีสี่ถึงสี่โมงเย็นนะทุกคนคิดดูปองมาอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนะแบบสุดยอดแฮง เกือบบ่รอด คนติดกับบ่ติดกับบ่โฮมกันอยู่หั่นน่ะติดไปนำกันเลยเนาะทุกคน คือแบบ มันคนมันหลายแท้ หลายแท้ปองบ่กล้าถ่ายคลิปเลยมื้อน่ะแบบว่า มันจิตใจบ่ดีนะ <laughs> แล้วก็ไปถ่ายคลิปแล้วแบบในโรงพยาบาลเขาเจ้าจะห้ามถ่ายเนาะทุกคนก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ แล้วก็เลย ได้ยามากินแล้วก็รักษาตัวที่บ้านเนาะหมอก็แนะนำการกินยาเนาะ มันก็จะมียายาแก้ไข้แก้ไอเนาะ แก้หวัด ก็มีมี ยาแก้แพ้อืม และที่ป้องอยากได้คือสำคัญคือยาต้านโควิดเนาะทุกคนก็ได้ยาต้านโควิดมาเนาะ คือคือป้องอยู่ห้องนี่ป้องก็รักษาเบื้องต้นอยู่คือมีมียาละลายเสมหะมีวิตามินซีกินแล้วจังซื้อมาให้เลยนะทุกคนแบบว่าแล้วจังมีประสบการณ์แล้วเนาะมีประสบการณ์แล้วแบบว่าเพิ่นติดมาก่อนแล้วเออหมอจ่ายยาตัวนี้มาวิตามินซีเพิ่นก็ซื้อมาให้กินเนาะ อ่าแล้วก็ ที่แรกที่บ่ทันไปหาหมอเนาะก็จะกินฟ้าทะลายโจร กินวิตามินซี แล้วก็ อ่า อีหยังก็ยาลดน้ำมูกพวกแก้หวัดอีกอย่างนี่แหละทุกคนเนาะแล้วก็ยาละลายเสมหะ ปองก็จะกินพวกนี้อยู่เนาะพอไปหาหมอแล้วก็คือเลิกกินเลยนะพวกนี้เนาะห้ามกินคู่กับยาหมอเนาะ ยาหมอนี่คือกับ ยาหมอนี่คือ บ่ให้กินคู่กับฟ้าทะลายโจรนะทุกคนสำหรับคนที่มือใหม่กำลังจะเป็นโควิด <laughs> เตือนไว้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้นะ โอเคแล้วนะทุกคนเนาะหัวได้แล้วแสดงว่าหายแล้วคิดว่าอ่ะนะ เพราะว่า มันผ่านมานี่สิบกว่ามื้อสิเข้า <laughs> สองอาทิตย์กว่าแล้วสองอาทิตย์กว่าแล้วนะทุกคนตั้งแต่ยี่สิบสองแล้วตอนนี้ผ่านมาเดือนใหม่มื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เลย มื้อนี้ป้องอัดคลิปนะทุกคนเนาะวันที่สิบเอ็ดนะทุกคน สิบเอ็ดมีนาคมนะทุกคนป้องอัดคลิปนี้เนาะ ตอนกลางคืนสิบเอ็ดมีนาคมนะทุกคน <laughs> คือป้องติดตั้งแต่ยี่สิบสองนะคิดดูนะทุกคนนะหยุดงานมาตั้งแต่ยี่สิบสองนะตอนนี้สิบเอ็ดแล้ว มื้อวันจันทร์นี่มื้อนี้สิบเอ็ดอ่ะ วันเสาร์สิบสองอาทิตย์สิบสามวันที่สิบสี่ป้องไปทำงานวันที่สิบสี่นะทุกคน วันที่สิบสี่เริ่มทำงานนะ เกือบเป็นเดือน <laughs> แม่นบ่ทุกคนเกือบเป็นเดือนเนาะ คันนับมือตั้งแต่ อ่าหยุด กักโตกับรัดจังตอนนั้นที่รัดจังติดนะกักโตไปก็อาทิตย์หนึ่งอะ คือรวมๆก็เป็นเดือนอะทุกคน <laughs> คือเดือนที่ผ่านมานี่ปองเฮ็ดงานอาทิตย์เดียว โอ้โหสุดยอดแฮง แล้วก็ <coughs> สำหรับโควิดนะทุกคนเนาะจริงๆแล้วเป็นแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอีหยังดอกเนาะ แต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวกะ กะย่านแน่กะป้องกันตัวเองดีๆนะทุกคนเนาะ ใส่แมสปิดปากล้างมืออย่างดีนะทุกคนเนาะ อ่าแล้วก็ คือคือบางที่เนี่ยเราระวังสุดๆแล้วนะทุกคนเราระวังบ่ไปแบบ บ่อนที่มันอันนี้เสี่ยงๆนะเราพยายามบ่ไปเนาะแต่สุดท้ายก็มาติดอยู่ในโรงงานเนาะไก่ไก่จะผูกเลยตายน้ำตื้นนะทุกคนเข้าใจบ่ เข้าใจแบบว่าตายน้ำตื้นบ่ไปไสมาไสมาบ่เคยติดนะ ไปไสมาไสมาหันไปหนีมาบ่บ่ติดผ่านมาทุกซีซั่นนะ ผ่านมาได้ตั้งแต่ตั้งแต่สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด <laughs> เนาะยี่สิบสองก็เจอเลยสองพันยี่สิบสอง แปลว่า <coughs> ผ่านมาหลายซีซั่นแฮงเนาะเรื่องโควิดนี่ จน มาซีซั่นนี่คือบ่รอดนะทุกคนไปบ่รอดเลย ว่าเอาน้ำเขาแน่เถื่อจักหน่อยมันสิบ่ทันสมัย มันสิบ่มีประสบการณ์ว่าเนาะไอ้ถาดว่ามันสิบ่มีประสบการณ์ติดๆไปให้มันรู้ให้มันมีประสบการณ์เพิ่นว่าเนาะ หรือผู้ใดอยากมีประสบการณ์ก็ลองติดเบิ่งนะทุกคนเนาะ ตอนนี้คือหายดีแล้วนะทุกคนเนาะ ก็จะมีแบบว่า <coughs> เมื่อย มันก็บ่คือเก่านะทุกคน อ่าทางที่ดีก็ป้องกันตัวเองไว้ดีๆบ่ต้องติดจะเป็นการดีที่สุดนะทุกคนเนาะ เพราะว่าการที่เราติดน่ะ ร่างกายเรามัน มันบ่คือเก่านะทุกคน จากที่เมื่อยอยู่แล้วก็เมื่อยหนักกว่าเก่า คือช่วงนี้นะ อากาศร้อนนะทุกคนอันที่มีเสียงพัดลมดังเนี่ยเด้อทุกคนเนาะเสียงอาจจะเบาเนี่ยต้องขออภัยมันร้อน ร้อนหลาย แบบว่า มื้อมื้อมื้อวันอาทิตย์ ก่อน พระจันทร์หยุดเนาะ คือหายแล้วต้องต้องตรวจซ้ำเลยนะทุกคนมันไม่มีเชื้อแล้ว แต่พักฟื้นเขาให้กักตัวต่ออีกสี่ห้าวันสินะ ให้มันสนิทก่อนอย่างประมาณนี้ปองไปไปไปนะ ปองตรวจแล้วคือมันบ่เจอแหละปองไปบิ๊กซี ปองไปซื้ออัน พวก นมพวกอิหยังมากินนะทุกคน ก็ม่วงหงายหลังตกบันไดเลื่อน อยู่ซื่อมันก็อ้อแบบสวอยอ่ะ เข้าใจบ่ มันเมื่อยอ่ะ อยู่ดีๆก็เมื่อยอ่ะทุกคน เหมือนอยู่ซื่อกับเหมือนวินหัว เป็นเวียงเวียงแบบ น้ำในหูผสมกันแล้วก็เออเป็นเป็นจักจั่งใดอ่ะ มันแบบว่า แต่ก่อนคิดว่าเจ้าของมันเริ่มเฒ่าแล้ว <laughs> แล้วก็ อาการแบบร่างกายให้มันบ่คือเก่านะทุกคน แหงมากินยานี่แฮงก็เมื่อยมากินยาหมอ <laughs> มากินยาต้านโควิดนะทุกคนรู้สึกความรู้สึกมันแบบ เมื่อย เข้าใจบ่เมื่อยเพลีย หลังจากเซาแล้วนะทุกคน มันก็บ่ได้แบบว่าร่างกายเราสิปกติคือเก่าง่าย มันก็ยังมีอาการแบบว่ารองลงมาอีกนะ กะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นแล้วนะทุกคน มันก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ สร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อที่ว่าออกไปข้างนอกแรกๆนะทุกคน เหมือนผีดิบอะเหมือนแวมไพร์ที่แบบว่าบ่ทันได้เคยโดนแสงแดดออกไปเลย <laughs> ยังแบบนี้นะ เออสิเป็นประมาณนั้นนะทุกคน กะบ่ฮู้เนาะหลายๆคนอาจจะเป็นบ่คือกันเนาะเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกันเนาะ ผู้ใดที่มีประสบการณ์ติดโควิดเนาะก็ลองคอมเมนต์มาให้ปองอ่านเบิ่งนี้เด้อเนาะว่ามันเป็นจั่งใดแหน่เนาะ แต่ละคนก็อาจจะอาการแสดงบ่คือกัน บางคนก็บอกว่า ติดโควิด หลังจากติดโควิดแล้วก็อาจจะเป็นลองโควิดอีกก็ได้เนาะบางคนก็เป็นลองโควิดนะทุกคนเนาะ อาการ อ่าบ่ดีเนาะ แต่ว่า แต่ถ้าหายดีนะทุกคนบ่ต้องติดดอกเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันฉีดวัคซีนก็ไปฉีดเนาะ แต่สำหรับปองปองคิดว่าพอแล้วแหละสองเข็มน่ะเนาะทุกคนเพราะฉีดก็เสียเงินนะฉีดวัคซีนก็เสียเงิน แล้วก็ ฉีดมาก็บ่รอดนะทุกคน <laughs> ติดคือเก่านะ ผู้เพิ่นบอกว่าฉันฉีดมาแล้วสามเข็มสี่เข็ม ติดคือเก่านะทุกหัวหน้าผู้ หัวหน้าผู้ที่ว่า ติดก่อนหมู่ก็คือ สามเข็มแล้วนะทุกคนสามเข็มแล้วก็พาหมู่ติดโควิด ผู้ที่สองที่ติดไปก็ สองเข็มนะทุกคนไฟเซอร์สองเข็มนะ ปองนิโมเดอร์นาสองเข็มผู้ติดน่ะไฟ แดงนี่คนยโสเนาะนี่ดิไฟเซอร์สองเข็ม ปองนิโมเดอร์นาสองเข็มก็บ่รอดเนาะ ผู้นั้นเพิ่นติดเนาะเพิ่นจะซีโนฟาร์มสองเข็มโมเดอร์นาเข็มหนึ่ง แล้วก็ ซีโนฟาร์มสองเข็ม ไฟเซอร์เข็มหนึ่ง ก็บ่รอดนะทุกคน ติดอยู่ดี <laughs> ติดเบิดทุกคน แอตตาแห่งกะติดนะสามเข็มกะติดสี่เข็มกะติดนะทุกคน <laughs> อยู่ในหันไปก็ว่าฉันฉีดแล้วนะสามเข็มฉันฉีดแล้วนะสี่เข็ม อืมนั่นแหละไปก่อนหมู่เลยสามเข็มสี่เข็มนะไปก่อนสองเข็มอีก <laughs> เนาะ มันอยู่ที่เขาอ่า ดูแลตัวเอง จริงๆนะเพิ่นไปนะเพิ่นไปต่างจังหวัดมานะทุกคนแล้วก็มีอาการเนาะเพิ่นบอกว่ามีอาการแต่วันวันอาทิตย์เพิ่นว่า <laughs> มีอาการวันอาทิตย์ลูกน้องก็ว่าโอ้เริ่มรู้สึกบ่ดีแล้ววันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดผมก็รู้สึกบ่ดีเนาะ แล้ววันที่ยี่สิบสองก็เริ่มเป็นหวัดแล้วบัดนี้ <coughs> ก็คึกคืนมาเลยเซลเซลได้เป็นเป็นหวัดเซลเซลแล้วก็ตรวจแล้วก็เจอเลยนะทุกคน เจอกันทุกคน ทั่วถึง <coughs> บ่ฮู้ว่า บางคนก็ จั่งใดบ่บ่ฮู้คือกันเนาะทุกคนบางคนก็ รักษาตัวที่บ้าน บางคนก็เป็นที่มีประกันเนาะผู้ใดที่มีประกันเขาก็ไปนอนโรงแรมเนาะทุกคนก็ไป ไป อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามบางคนก็เนาะบางคนก็กักตัวอยู่ที่บ้านเนาะกินยาเนาะ หมอกระจายยามาให้คือกันเนาะ แต่ว่าป้องน่ะสะดวกมากกักตัวอยู่ห้องนะทุกคนเพราะว่า อยู่โรงพยาบาลน่ะ ที่ป้องไปตรวจมันบ่มีเตียงนะทุกคนแล้วป้องก็ตามความประสงค์ก็กลับมาบ้าน เขาก็มีแบบว่า หลายคนคือกันมื้อน่ะบ่ได้มีแต่ปองเนาะที่รับยามากินอยู่บ้านเนาะ หลายคนเลยมื้อน่ะ คนที่ติดนะก็หลาย อุ้ยหลายคักหลายนี่ ปองว่าอ๋อคนมันจะติดหลายขนาดนี้เลยบ่ มันละกลายเป็นแบบว่า ทุกมื้อนี้ว่าย้านมันก็ธรรมดาแล้วนะทุกคน คนที่บ่เคยติดก็ย้านปองตะกี้ปองตอนละจังติดใหม่ๆปองย้านนะ ปองจนสิไหนะปองสิไหนะปองย้าน เพราะว่าเจ้าของบ่ค่อยบ่ค่อยดีนำเนาะทุกคนเจ้าของอ่ะ สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะก็ย้านแบบว่าเอออยู่ไกลเป็นนี่นะละจังมันมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมมันอยู่ไกลกันก็ย้านติดนะ ใจเสีย ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงละจังตอนนั้นติดนี่แม่ แล้วก็ ไปไปอยู่อ่ะ กินยาแล้วก็ ผ่านมาได้พอผ่านมาได้เลยก็ ละจังก็แบบชิวๆเนาะที่แรกก็จะเมื่อยนะทุกคนเมื่อยเมื่อย เหมือนผีแต่อดแต่อยากนะกินอีหยังก็แบบว่า แต่ว่าบ่กินข้าวนะทุกคนป้องก็เป็นคือกันนะ ป้องบ่อยากกินข้าวป้องแบบ เห็นข้าวแล้วเป็นเบื่อเพราะว่า บ่บ่ให้กินบ่ให้กินรสจัดงดเปรี้ยวงดเค็มงดหวานงดน้ำเย็น งดเผ็ดจังซี้นะอาหารรสจัดคือบ่ให้กินเนาะ คือสิกินแบบ <laughs> แล้วมันก็เป็นแบบเบื่อปองเบื่อเขาไปเลยนะ แล้วที่นี่ก็ คือมื้อน่ะออกไป กินได้หรือบ่คือสั่งส้มตำถาดมากินนะทุกคนสั่งลาบมากินสั่งยำมากิน <laughs> เหมือนแต่อดแต่อยากนะมือไปมือมือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะทุกคน ก็ กินได้ก็เหมือนแบบว่า มันเบื่อเขา แต่กินได้เป็นอย่างอื่นปองก็มันเมื่อยอ่ะทุกคน แล้วมันเมื่อยมันกินข้าวบ่ได้แล้วมันเมื่อย พอที่นี่กะ ปองก็พยายามซื้ออันนั้นมากินเนาะซื้อนมซื้อขนมพวก โยเกิร์ตอหย่างแบบนี้แล้วจังจะซื้อมาให้กิน ก็จะกินแบบผลไม้ผักใบเขียวอย่างนี้เอาวิตามินซีจากผลไม้อย่างแบบนี้นะทุกคน มันก็จะฟื้นโตขึ้นมาแน่ซุมื้อกินข้าวได้แล้วนะทุกคน ซุมื้อกินข้าวได้ แทบจะว่าปกติแล้วล่ะเนาะกินหยังก็ได้แล้ว แต่ว่าอาการเมื่อยบ่มันก็ยังมีแน่นะทุกคนมันเป็นนำอ้วนก็บ่จักเนาะแล้วเมื่อวันมันเป็นนำอากาศร้อนก็บ่ฮู้จักเนาะ แต่ว่ามันก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนวันจันทร์ก็ไปทำงานแล้วเนาะขอบคุณหลายๆคนที่ถามไถ่อาการกับเขามาเนาะขอบคุณที่ อ่าส่งกำลังใจมาให้สาวบ้านนาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนมื้อนี้ก็ เว้าหลายเติบนะทุกคนเนาะผู้ใดเบิ่งจบคลิปแล้วก็ คอมเมนต์มาให้สาวบ้านนาอ่านในเด้อทุกคนเนาะว่า เป็นจังไดบ้างเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะสำหรับคนที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะ ก็อีกบ่โดนบ่นานก็อาจจะมีคลิปมาให้เบิ่งแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะ อีกอีกจักหน่อยก็จะมีไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะ ผู้ใดที่คิดฮอดคิดถึงกันก็ รอติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆคนที่เขามาเบิ่งค่ะก็เขามาให้กำลังใจเนาะเขามาเยี่ยมชมโฆษณาให้สาวบ้านนาเนาะทุกคนเนาะ จริงๆแล้ว YouTube นะป้องก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เต็มที่กับ YouTube ปานใดเนาะ ทุกคน มันมันมันอยู่ที่เวลาอยู่ที่โอกาสบางคนก็บอก มันบ่ขยันนำบ่อ่าอาจจะเป็นนำเจ้าของบ่ขยันนำนะทุกคน บางทีมันเกิด แบบว่า ปัญหา ขึ้นในชีวิตมีแนวให้ซีเรียสจั่งซี้บ่ถ่ายคลิปบ่ได้เลยนะ บ่แยกแยะแทบสิบ่ได้เลยแบบว่า มีปัญหาอิหยังหรือว่า ที่กระทบจิตใจเลยคือถ่ายคลิปบ่ได้ มันมันนอยมันเป็นมัน บ่มีอารมณ์นะทุกคน พยายามพยายามที่สุดคือพยายามคิดบวก ทำชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบันกับตัวเอง ให้มากที่สุดเนาะทุกคนเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาเนาะ และก็ขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงสนับสนุนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังของสาวบ้านนาทุกๆคนเลยเนาะ กะมื้อนี้กะสิมาเว้าส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะกะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกๆคนที่ถามไถ่กันเข้ามาเด้อหายดีแล้วนะทุกคนเนาะวันวันจันทร์นี้ก็เริ่มทำงานแล้วเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อนะสำหรับคลิปนี้สาวนาก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบายเนาะสำบายดีเนาะ